สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมืออุปกรณ์ช่างนะ ใช้ชื่อว่า Tool นะครับ ตามชื่อเลยนะ อ่าเป็นเครื่องมือสำหรับช่างนะ แต่เป็นของเล่นเด็กนะ เหมาะให้เด็กๆเอาไปเล่นกันได้ เพราะว่าทุกอย่างในชุดนี้เป็นพลาสติกหมดเลย นี่ขนาดเป็นไม้เหล็กวัดนี่ก็ก็ยังเป็นพลาสติกนะครับ บางเบาดี อันนี้ก็จะเป็นเลื่อยนะ เลื่อยตัดไม้ มีไม้ไหมเนี่ย เอ้ามีไม้ด้วย แต่ตัดไม่เข้าหรอก มันเป็นพลาสติกนะครับ ชุดนี้ก็จะมี ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมันเป็นอะไรนะ แต่ว่ามันมีอาชุดข้อต่อด้วยนี่ครับนี่ ชุดนี้มีน็อตแค่ให้ตัวเดียวนะ น็อตตัวเดียว อ่า แล้วก็ยังมีหัวน็อตด้วยครับ ชุดนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอาปัจแจยึดนะ แต่ว่าจะมีไขควงแบนมาให้ครับ น็อตทุกตัวเป็นไขควงแฉกนะ <laughs> แต่แต่นี้ให้มาเป็นไขควงแบน แต่เราก็ต้องจับยึดด้วย เพราะว่าชุดนี้ไม่มีประแจ อืม อ่ะ มาดูอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็ อ่ามีเลื่อยมาให้ด้วย แถมยังมีประแจมาให้ด้วยนะ ชุดนี้ คือถ้าอยากจะได้ครบเซตก็ต้องอ่าซื้อมาสองชุดนะครับ อืม อ้อชุดนี้ให้ไขควงแฉกมาด้วยนะ อืม ตัวนี้ก็จะเป็นเลื่อย เลื่อยที่เอาไว้ตัดเหล็กนะครับ เป็นพลาสติกนะ ยังไงก็ตัดไม่เข้าหรอก อืม คือให้น้องๆเด็กๆไปจินตนาการเอานะครับ เป็นช่างนะ อันนี้ก็จะเป็นตะไบ อ่า เป็นตะไบเหล็ก เป็นพลาสติกนะครับนี่ไง บางบางเบาเท่านั้นเอง อันนี้ก็จะมีแผ่นไม้มาให้ด้วย อ่า แผ่นไม้มาให้ด้วย รู้สึกว่า อ่า เซตนี้จะมีน็อตให้สองตัวนะ อ่า น็อตให้มาสองตัวเลย ดีเหมือนกัน ไง มีน็อตยึดด้วย สำหรับชุดนี้ก็จะมีอาประแจนะครับ นะ ประแจกลมประแจแฉกมาให้ด้วย สำหรับน็อต อ่า สำหรับยึดน็อตนะ แล้วก็เอาไขควงมานี่ครับนี่ จับน็อตยึดไว้แล้วก็หมุนนะ อ่า คือถ้ามีประแจยึดหน่อยก็ก็ง่าย อ่า สุดท้ายแล้วก็จะมีคัตเตอร์นะครับ เนี่ย คัตเตอร์นะ ตัดไม่ได้หรอกครับ นะ มันไม่คมเลย นี่ไง เป็นพลาสติกเอง เหมาะให้น้องๆนะครับ เด็กๆนะ มากกว่าสามขวบไปเล่นกันได้ ถ้าเห็นแพ็กเกจถุงอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะ ชุดนี้ไปหาดูกันได้ คลิปหน้า กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ